โปรโมชั่นเดือนนี้ผ่อน 3,600 บาท รถวิ่งงาน
สามพันหกเฮ้ย
ต้องรีบเลยที่สาขาบุรีรัมย์ของเราเยอะมากเลยค่ะ
แล้วอันผ่อนรถแค่สามพันหกอาชีพแม่ค้าออกได้บ่เหรองามแต่ว่า อันคันนี้ผ่อนสามพันหกป่ะนี่สวัสดีค่ะ เอ้ย
ท่านนี้ก็ได้โปรโมชั่นผ่อนสามพันหกร้อยบาทคือกันค่ะ
โอ
เอื้อยสนใจ้เป็นบ่
ย แม่นแม่นอยากได้คันนี้ละอยากได้คันนี้ละอันอาชีพแม่ค้าออกได้บ่ล่ะเฮ้อ
แม่ค่ะนี่มักเลยค่ะ ไป
เดี๋ยวคันสีดำนั่นต้องเฮ็ดจังไดแน่นี่
อ๋อต้องจองรถไว้ก่อนค่ะ แล้วจะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์มาจัดไฟแนนซ์ให้พี่
อันจองเท่าใดล่ะจองหลายปานใดล่ะ
บ่หลายค่ะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ว้ายสั่นจองเลยนี่ นี่ขายของได้วังหันนี่
อืม โอเค
เดี๋ยววันนี้เอกสารไฟแนนซ์นะคะ พี่ก็เซ็นเอกสารตรงนี้ตรงนี้นะคะโอเคนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจแผงขายผักพี่นะคะ ถ้ายังไงตรวจเสร็จแล้วก็จะได้รับรถเลยนะคะ พี่นะ โอเคนะ โอเคค่ะพี่ขอบคุณนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะเรื่องงามยามดีนะ เราส่งมอบรถกันอีกแล้วนะ ให้พี่แจ็คของเรานะคะ เป็นรถนะทำเงินทำงานเป็นโปรโมชั่นด้วยนะคะเดือนหกพันสามพันหกร้อยบาทเท่านั้นนะคะ จัดไปเลยนะคะ เดือนนี้นะคะยินดีกับพี่แจ็คด้วยนะคะพี่แจ็คขอสัมภาษณ์พี่แจ็คนิดนึงนะคะเป็นยังไงคะวันนี้
ดีใจค่ะ ได้โปรพร้อมสามพันหกค่ะ
เย้นะคะสามพันหกใครสนใจนะคะโทรมาเลยที่เบอร์ศูนย์แปดหนึ่งสี่เก้าเก้าเก้าศูนย์สี่สี่
เย้มีรถขนผักไปขายแล้ว